สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของเม็ดขนุนเลยค่ะ ใครที่มีเม็ดขนุนต้มนะคะ ต้มเสร็จแล้วทานไม่ทันวันนี้มีวิธีการเก็บมาฝากค่ะ หลังจากที่เราต้มเม็ดขนุนจนสุกนะคะ พักให้เย็นเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องพักไว้ให้แห้งสนิทเลยค่ะ แห้งจนเปลือกเขาเริ่มเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ เม็ดขนุนอาจมีกลิ่นได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แห้งสนิทจนได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนะคะมาดูตัวช่วยในการเก็บกันเลยค่ะ ให้หากล่องสูญญากาศนะคะ จากนั้นนำกระดาษอเนกประสงค์หรือกระดาษทิชชู่นี่แหละค่ะ รองที่ก้นกล่องได้เลยค่ะ เทเม็ดขนุนที่ต้มสุกค่ะใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดทับด้วยกระดาษอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าแช่ช่องปกติสามารถเก็บได้1สัปดาห์ค่ะ แต่ถ้านำไปแช่ช่องแช่แข็งนะคะ สามารถเก็บได้ถึง1เดือนนั่นเองค่ะ มีเม็ดขนุนต้มครั้งต่อไปลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ